สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดกะเพราวุ้นเส้นนะครับ ใส่เป็นเห็ดแล้วก็เนื้อสัตว์เป็นหมูสับนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ผมก็นำมาตำให้ละเอียดนะครับ ในส่วนของพริกวันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะ ตามด้วยหมูสับครับวุ้นเส้นแล้วก็ใบกะเพรานะครับ ก็เด็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเห็ดครับ เห็ดในวันนี้ผมใช้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ระดับไฟเราใช้ก็ระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ ก็ผัดให้พริกของเราหอมเลยครับ พอมันเริ่มหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ จากนั้นเราก็จะผัดให้หมูสับของเราสุกนะครับ นี่นะครับ หมูสับของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วก็ร่วนได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยเห็ดเลยนะครับ ผมก็นำไปล้างแล้วก็ฉีกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีกให้มันเป็นเส้นพอดีคำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากนำไปล้างก็ล้างได้เลยนะครับ แล้วก็บีบน้ำออกด้วยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาผัดคลุกเคล้ากับหมูสับแบบนี้เลยนะครับ ผัดให้หอมก่อนเลยนะครับ พอเราผัดจนหอมได้ที่แล้วก็ดันนะครับ ดันหมูสับแล้วก็เห็ดนางฟ้าของเรานะครับ ไว้ด้านข้างกระทะ ตามด้วยวุ้นเส้นลงไปได้เลย แล้วก็ใส่น้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะทำให้เส้นของเรามันสุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ผัดให้เส้นของเราสุกก่อนเลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นซอสหอยครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสสักนิดนึงครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำสักนิดเดียวนะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอ แค่พอมันมีสีนะครับ ก็จะไม่ให้มันดำจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลย นี่ครับ กลิ่นก็เริ่มหอมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ พอผัดจนทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่เป็นใบกะเพราลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ผัดต่อนะครับ ให้ใบกะเพราของเราแค่พอสลดลงแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เห็ดนางฟ้าผมก็นำมาใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดนางฟ้าของเรามันจะเสียนะครับ ก็เลยนำมาทำเป็นเมนูนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ พอตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูผัดกะเพรานะครับ วุ้นเส้นใส่เห็ดของเรานะครับ เนื้อสัตว์ก็เป็นหมูสับ ใครจะเปลี่ยนเป็นไก่หรือเป็นหมูตามใจชอบได้เลยนะครับ อร่อยแซ่บมากๆ นะครับเพื่อนๆ วุ้นเส้นนุ่มๆ แล้วก็เห็ดมีความกรึบๆ นะครับ ใครที่ชอบเห็ดก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ